มาแล้วพี่น้องรถทุบดิน พี่สุระไปเอาดินที่นามาปรับ ปรับหน้าดินพี่น้อง ปรับหน้าดิน มาดูรถแมคโครทุบดิน <laughs> อ่า ตรงนี้มัน มันเป็นตะบ้องพี่น้อง เอาดินมาลง ผู้บ่าวเจเจ ผู้บ่าวเจเจเป็นคนปรับหน้าดิน อืม ได้ แม่เจเจก็ลุยเลย เจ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 ปรับสภาพ อืม เออผู้บ่าวรถไถพี่น้องผู้บ่าวรถไถ น่าจะประมาณห้ารถนะพี่น้อง ห้ารถจะได้เต็มตรงนี้ ตรงนี้มันเป็น เป็น เป็น เป็นหลุมพี่น้อง เป็นบ่อ เราเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับน้องสาว น้องสาวจะมาปีใหม่ เนี่ยค่ะรถ รถ รถนาคนขับ อันนี้สองรถแล้วพี่น้อง อืม บรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้อง ลุงแหวงก็ไปยืนส่องอยู่บนลุงแหวง อืม